<coughs> จากคลิปเมื่อกี้นะครับ เฮาย่างไปได้ประมาณสัก 5 นาที เฮาค่อยพลิก เพราะว่าปลามันเปียก ถ้าเฮาย่างแล้วเฮาพลิกเลยมันสิติดเหล็กย่าง เนี่ย บ่ติดเลยนี่ แต่ปลายังสวยเหมือนเดิม หมักเกลือ หมักชูรส ย่างไฟอ่อนๆ ชั่วโมงครึ่ง 2 ชั่วโมง แล้วแต่ปลา แล้วแต่ไฟ ไฟอ่อนๆ เฮาก็ยกสูงขึ้นมาจากเตาปีบหนึ่งอะ อันนี้ปลานานะครับนี่ บ่ได้ผ่าบ่ได้หยัง ย่างแบบปกติเลย เนี่ย เฮาทาเกลือแล้วเฮาก็ปิ้งไว้สัก 5 นาที เฮาค่อยพลิก บ่ต้องง้อแดดสูตรนี้ ง้อไฟอย่างเดียว เนี่ย เอามืออังได้นี่ อุ่นๆ ย่างไปเรื่อยๆ มันสิรีดน้ำจากปลาออกมา ปลามันก็สิเริ่มแห้ง พออันนั้นเฮาก็เก็บไว้ทอดกิน ไว้ย่างกินมื้อหน้ามื้อใน ง่ายครับวิธีนี้ บ่ต้องง้อแดด บ่ต้องย้านแมงวัน เพราะว่ากลางคืนแมงวันนอน เนี่ย สีเหลืองทอง กินกับแจ่วบองเนี่ย โอ้ คักเลยนะ ปลานิลอันนี้ ถ้าแม่นปลากานี่มันกว่านี้